มาแล้วจ้า วันนี้จะมาทำยำวุ้นเส้นให้ดูนะคะ จะลวก 今日嚟整青口粉絲沙律俾大家睇。呢個係煮嗰啲滾水要嚟淥呢個粉絲，อันนี้ก็จะลวกวุ้นเส้นก่อนนะคะ เดี๋ยวขอเวลาลวกวุ้นเส้นแป๊บนึง เดี๋ยวมาดูเครื่องต่างๆนะคะ เครื่องก็จะมี วันนี้จะยำแบบน้ำพริกเผานะคะ ยำแบบไทยๆจ้า ก็จะมีหอมใหญ่ แล้วก็มีพริกขี้หนู แล้วก็มีมะเขือเทศ แล้วก็มีขึ้นฉ่ายจ้า 有啊洋蔥啦、辣椒啦，有呢個番茄啦，有芹菜啦。而家咧就淥呢個粉絲先啊。好啦，一陣再見，เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า มาแล้วจ้า น้ำเดือดแล้วนะคะ น้ำเดือดแล้วเราจะใส่หอยแมลงภู่เข้าไป นี่คือหอยแมลงภู่นะคะ 呢個係青口嚟㗎吓，落咗去青口，落咗一陣先青口。青口呢個係熟咗㗎啦吓，啦淥一淥佢就得㗎啦。ก็จะลวกซะก่อนนะคะ มันคืออันนี้คือสุกแล้วนะ ก็ทำแบบมาแบบสุกแล้ว แต่ทีนี้เราเอามาลวกน้ำเฉยๆจ้า ลวกน้ำซะก่อนนะคะ ลวกน้ำก่อนจ้า เดี๋ยวจะลวกวุ้นเส้นทีหลัง เพราะว่าน้ำเนี้ยมันจะสกปรกจ้า 嗰啲水咧係污糟啊！啲水啊，出晒嗰啲海水嗰啲，咁啊啲顏色就唔靚啊！一陣再淥嗰啲粉絲㗎啦嚇，而家淥個青口先。แล้วก็จะลวกหอยแมลงภู่ก่อนนะคะ นี่หอยแมลงภู่ตัวใหญ่นะคะ เราจะลวกก่อนนะคะ เพราะว่าเราจะใส่วุ้นเส้นเข้าไปไม่ได้ เพราะว่าน้ำเนี่ยมันสกปรกจ้า น้ำก็จะมีน้ำทะเลออกมานะคะ มันก็จะมีน้ำออกขาวๆออกมา เราก็จะไม่เอานะคะ เดี๋ยวเราลวก เดี๋ยวเราจะมาลวกวุ้นเส้นทีหลังจ้า 煮多2分鐘。好啦，煮多2分鐘我就倒咗水㗎啦。เดี๋ยวลวกอีกสัก2 นาทีก็จะลวกวุ้นเส้นแล้วจ้า เดี๋ยวมาเจอกันใหม่จ้า ทีนี้น้ำของเราก็เริ่มเดือดแล้วนะคะ ทีนี้啲水滾啦，放啲粉絲落去，ใส่วุ้นเส้นเข้าไปลวกจ้า ลวกสัก 2-3 นาทีก็ใช้ได้แล้วจ้ะ ลวก 2-3 นาทีนะคะ 淥咗兩三分鐘到啦。淥好快嘅，唔使咁耐嘅嚇。ก็ไม่ต้องลวกนานนะคะ ลวกพอมันสุกก็ใช้ได้แล้วจ้ะ สัก 2 นาที ได้เลย มันยังแข็งอยู่ เดี๋ยวลวกอีกสักนาทีหนึ่งจ้ะ 好啦，就夠啦。เดี๋ยวมาเจอกันใหม่ค่ะ 搞掂啦，倒咗水先。 มาแล้วจ้ะ หลังจากที่เราลวกหอยกับวุ้นเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราจะมาทำการยำ ทำน้ำยำแล้วก็ยำไปเลยจ้า เดี๋ยว落好晒嗰啲材料，我哋整材料啦吓，落啲整啊，開始整噶啦。เราจะใส่น้ำพริกเผา อันนี้เป็นสูตรยำแบบไทยๆ นะคะ จะใส่น้ำพริกเผาไป 1 ช้อน ตามด้วยน้ำขิง น้ำขิงดองจ้ะ ตามด้วยน้ำขิงดองประมาณ 2 ช้อน ตามด้วยน้ำปลา 落啲辣椒膏落去，落啲薑，醃咗啲薑汁落去，落啲魚露落去，ใส่น้ำปลาเข้าไปจ้ะ ตามด้วยน้ำมะนาว 落啲檸檬，青檸嚟㗎，落啲檸檬落去，落啲青檸落去。 แล้วทีนี้เราจะมาใส่น้ำตาล 落啲糖落去，落一斤，一斤先นะ ทีนี้เราก็จะมาทำ เราจะมาผสมให้เข้ากันก่อนนะคะ เรามาชิมก่อนว่ารสชาติเป็นยังไงนะคะ 整溶佢啦 อันนี้เป็นยำแบบยำไทยๆ นะคะ อันนี้เป็นยำสูตรแบบไทยๆ ไม่ใช่ยำแซ่บจ้า อันนี้ทำให้ลูกสาวกินจ้า ลูกสาวบอกไม่เอาแซ่บจ้ะ จะขอยำแบบไทยๆ จ้ะ จะใส่แบบน้ำพริกเผานะคะ ยำแบบน้ำพริกเผาจ้า ทีนี้เรามาชิมกันเลยจ้ะ เค็มแล้ว ไม่เปรี้ยว ขอเปรี้ยวอีกหน่อย รสชาติอร่อยแล้ว ทีนี้เราก็จะมาใส่พริกขี้หนูเข้าไป แล้วก็ใส่หอมเข้าไปจ้ะ ใส่นี่เข้าไปก่อน เดี๋ยวมาชิมอีกทีหนึ่ง เพราะรสชาติมันก็จะเปลี่ยนออกเผ็ดๆ หน่อยๆ นะคะ ใส่เข้าไปแล้วทีนี้เรามาชิมจ้ะ รอให้ 落啲洋蔥辣椒落去先。 เราใส่ละ เผ็ดกำลังกินจ้า เผ็ดพอดีนะคะ ทีนี้เราจะมาใส่ที่เราลวกไว้นะคะ 落嗰啲我哋落咗嗰啲啦 มา放落去撈一撈佢啦。
เราก็จะมาทำการยำนะคะ ใส่เครื่องเข้าไปให้หมดทุกอย่าง แล้วก็มายำให้มันเข้าเครื่องจ้ะ ยำทั้งหมดให้เข้ากันก่อนนะคะ ทีนี้เราก็จะมาใส่เครื่องต่างๆ ก็มา落其他材料落去啦。ทีนี้เราก็จะมาใส่ถุงมือนะคะ 落啲，戴啲手套，落啲其他啲材料落去啦。咁啊撈啦，落戴啲手套先，ก็จะใส่ถุงมือก่อนนะคะ ในการที่จะมาขย้ำจ้ะ รสชาติเผ็ดนิดหน่อยนะคะ เผ็ดไม่เยอะนะคะ ใส่พริกเข้าไป มันก็ยังร้อนอยู่นะคะเนี่ย 仲熱緊嘅吓。รสชาติก็อร่อยแล้วค่ะ รสชาติอร่อยแล้วจ้ะ โอ้ย ร้อน 可以試味啦，咁啊，เรามาชิมจ้ะ อร่อยแล้ว อร่อยแบบไทยๆ อร่อยมากจ้ะ 好食啊！呢度甜甜地㗎吓，甜甜酸酸，少少酸酸地，少少啲咁多辣嘅吓。咁啊，搞掂啦，เสร็จเรียบร้อยแล้วจ้ะ ใส่จานได้เลยนะคะ ใส่จานได้เลยจ้า เสร็จเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็ใส่จานได้เลยจ้ะ 搞掂啦，上碟啦。青口粉絲沙律搞掂啦。食得㗎啦，大家嗱，青口幾大隻，รสชาติอร่อยค่ะ เสร็จแล้วจ้า รสชาติอร่อยมากเลยจ้า เสร็จแล้วจ้า หอยแมลงภู่ยำวุ้นเส้นแบบไทยๆ นะคะ ไปแล้วจ้า 再見啦，大家，拜拜。